เอาละค่ะทุกคนวันนี้ สาวนาพามาเดินที่ตลาดสดนะคะ ตลาดสดคลองเตยนะคะ ที่นี่สาวนาจะชอบมามากนะคะ เพราะว่ามีทั้งผักสดมีของสดหมูนะคะ เยอะแยะไปหมดนะคะ เรามาเดินตอนช่วงที่ก่อนจะตรุษจีนนะคะ ทุกคนจะพามาดูบรรยากาศค่ะ ว่าของขายเยอะขนาดไหนนะคะ ทุกคนอันนี้ก็ร่มของเขาก็จะสีแดงๆนะคะ หมูมันก็จะออกแดงนะคะ ทุกคนไม่ได้เป็นกับกล้องที่หมวยปรับนะ อ่ะนี่นะคะพามาดูราคาค่ะ นี่นะคะ หมูสด เยอะมากค่ะทุกคนแล้วก็ราคาถูกนะคะที่นี่
ร้านเนื้อ
ที่นี่คือมาที่เดียวนี่คือจบเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนขายเนื้อค่ะ นี่นะคะ เครื่องในนะคะ ที่เราเอาไปต้มแซ่บนะคะ ทุกคนโล130ก็จะมีปากน้ำนะคะ โล150ปกติตามตลาดอื่นเนี่ยก็จะมีนี่ค่ะ signature ตัวเดียวอันเดียวค่ะ ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดนะคะ ทุกคนโลละ200ค่ะ นี่มีโชว์ด้วยนะคะ อ่ะ เอาละเรามาดูตรงโซนปลานะคะ ปลานี่ก็มีหลายราคาค่ะ มีตัวละ50 40นะคะ นี่มีเยอะมากนะคะ มีให้เลือกเยอะค่ะ มีหลายไซส์ ตัวละ50ทุกคนดูในกล้องเหมือนเล็กนะคะ แต่ตัวใหญ่มาก
อันนู้นตัวละ60
ตรงนี้เป็นโซนของ
เป็นปลา
ปลาน้ำจืดนะคะ จะมีพวกกบ นี่นะคะ
ปลาอะไรนั่นอะ ปลาย้อนปลาย้อน ปลาย้อน ปลาย้อน
นี่ตรงนี้ตัวละ20 บาทนะคะ ทุกคนปลานิล25ค่ะ จะไล่ๆไปนะคะ ราคาเยอะหลายราคาค่ะ ตรงนี้ที่เห็นเป็นร้อยหนึ่งนี่เป็นคอหมูนะคะ
อันนี้ก็มี
ทุกคน3ตัวนะคะ
เนี่ยอันนี้ตัวละ25 บาท
5 บาท ซื้อไปสามแท่งนะถ้าไม่ขี้เกียจ
เออ
เอาไปล้างเอา สามหูพอไหม
แล้วแต่
ที่คลองเตยนี่หมวยจะชอบมากนะคะ คือมาที่เดียวจบเลยค่ะ ของขายเยอะมาก
อันนี้มีชิ้นใหญ่เลยเหรอ เออเอาชิ้นที่ไม่ใหญ่มาก
นี่ไงเอาแผ่นนี้แหละ แผ่นนั้นไม่เอาแผ่นนั้นแผ่นนั้นแล้วให้เขาตัดให้
อันนี้เหรอ
คอหมูย่างโลละ120
แต่ที่แถวเราอยู่โล190นะ
ที่นี่ตลาดคลองเตยค่ะทุกคน
อืม
มันก็จะถูกหน่อย คอหมูย่างโลละ120
เอาแผ่นนี้แล้วกัน
ให้เขาตัดให้
ตัดยังไง
เขาบอกว่าตัดได้เขาบอกถ้าไม่เอาหมดอ่ะ
อ๋อ
อันนี้โลครึ่ง108เอาหมดไหมคะ
180
เอาเดี๋ยวก่อนนะ ไม่หมดนะ
แล้วแต่เอาไม่หมดหรอก
ไม่หมดนะ ไม่หมดไม่หมด
เอา มันโลนึงอะไรอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
ใช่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 เอาโลนึง
เอาละตอนนี้เราก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยนะคะหิ้วจน หนักแล้วค่ะทุกคนโอเคค่ะวันนี้ก็พามาเดินตลาดนัดคลองเตยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ